มันนี่ก่อนจะหน่อยที่บอส จะหน่อยที่บอสเดี๋ยวมีห้างเอาละมีแฟนแล้วไปมีเอาไปละมีแฟนแล้วไป
ผู้สาวงามมีแฟนแล้วมั้งนะ
เอา มามาเป็นสัญญาของพี่ไปไหน จะไปขึ้นรถไฟโยจะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่
เอาพิเศษพิเศษเสียแขกสุดสายแล้วกันนะ อยู่ที่สุด เสีย แขกสุดสาย One two one two three ดี เจ บาวี ดี เจ บาวี เอาพิเศษพิเศษฉันจะพลาดเด้อ แล้วเสียท่าแขกชุดสายชุดสายทุกคนคืนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาชุดคนเดียวตัว สัมพอจะทราบ สัมพอจะทราบ เฮ้ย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  One two one two three แล้วมีตัวอะไรเอวมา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  ดีเจ
ບັນຍາກາດທາງເຂົ້າລຳວົງກໍຊິປະມານນີ້ ເປັນໜອງເປັນຕົມເລີຍ ທີມງານກຳລັງເກັບກູ້ຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ທາງພຸ້ນ ເອົາຕູ້ອາເມເຈີ ອາເມເຈີສຽງແຫຼມ ກາງແຫຼມລົງແລ້ວ ເບສກໍຂຶ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຕູ້ເບສ ເວທີ ເມື່ອຄືນນີ້ຝົນຕົກເນາະ ເວທີແສງສີສຽງກໍເລີຍ ແສງສີກໍເລີຍບໍ່ປານໃດ ແຕ່ວ່າສຽງນີ້ສຸດຍອດ ຈົນລຳໂພງແຕກກໍມີ.